ทีนี้ต้องบอกว่ากกต.ค่ะก็ได้มีการสรุปนะ20 กลุ่มอาชีพผู้สมัครสวค่ะก็ปรากฏว่ามีจำนวนผู้สมัครรับเลือกเป็นสวเนี่ยจากทั่วประเทศเลยนะคะรวมทั้งเพ48,117 คนค่ะ ซึ่งแหลกว่านี้ค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ค่ะก็ได้มีการสรุปจำนวนผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวค่ะภายหลังกกต.เขาได้มีการเปิดรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาตั้งแต่วันที่20ถึงวันที่24พฤษภาคมที่ผ่านมานะก็ปรากฏว่ามีจำนวนผู้สมัครรับเลือกเป็นสวจากทั่วประเทศค่ะรวมทั้งเพเนี่ย48,117 คนค่ะนี่ก็เป็นการประกาศนั่นเลย
ทีนี้ ใช่ถ้าเกิดมาแยกแยกตามกลุ่มถ้าบอกเป็นกลุ่มเนี่ยจำนวนผู้สมัครก็จะแตกต่างกันไปถ้ากลุ่มแรกส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินกลุ่มนี้เนี่ยมีคนสมัคร 2,478 คนกลุ่มที่2ค่ะเป็นกลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมก็คือคนที่เคยเป็นหรือว่าเป็นผู้พิพากษาเป็นตำรวจเป็นผู้ประกอบการวิชาชีพทางกฎหมายกลุ่มที่2เนี่ยมีคนสมัคร 1,869 คนกลุ่มที่3เนี่ยเป็นเกี่ยวกับกลุ่มของการศึกษาอย่างอาจารย์ครูนักวิจัยผู้บริหารกลุ่มนี้มีคนสมัคร 4,477 คนค่ะกลุ่มที่4เป็นกลุ่มการสาธารณสุขก็อาจจะเป็นเทคนิคการแพทย์สาธารณสุขพยาบาลเภสัชกลุ่มนี้เนี่ยสมัคร 1,628 คนกลุ่มที่5เป็นกลุ่มเกษตรกรกลุ่มทำนานะคะพืชล้อมลุกก็มีสมัคร 3,422 คนค่ะกลุ่มที่6เป็นกลุ่มทำสวนป่าไม้ปศุสัตว์นะคะก็มี 3,628 คนกลุ่มที่7เป็นกลุ่มพนักงานหรือว่าลูกจ้างของคนที่ไม่ใช่ส่วนราชการหรือว่าหน่วยงานกลุ่มนี้มีคนสมัคร 2,440 คนค่ะ
ส่วนกลุ่มที่8ค่ะก็ยังเป็นกลุ่มประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สาธารณูปโภคทรัพยากรธรรมชาติพลังงานหรืออื่นในทำนองเดียวกันนี่นะ
อืม
มีผู้สมัครทำเพค่ะ 1,180 คนค่ะกลุ่มที่9ค่ะเป็นกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นหรือว่าอื่นๆในทำนองเดียวกันกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,844 คนค่ะกลุ่มที่10ค่ะกลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นนอกจากกิจกรรมตามข้อ9นะก็คือสมัครมาทางเพจเนี่ย 1,200 คนค่ะกลุ่มที่11ค่ะเป็นกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจหรือว่าอาชีพด้านการท่องเที่ยวค่ะก็คือไม่จะเป็นมัคคุเทศก์ผู้ประกอบกิจการหรือว่าพนักงานโรงแรมอันนี้เนี่ยมีผู้สมัครมา 1,177 คนค่ะกลุ่มที่12ค่ะกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมอันนี้เนี่ยมีทางเพ609 คนค่ะแล้วก็กลุ่มที่13ค่ะกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสารการพัฒนานวัตกรรมกลุ่มนี้มีผู้สมัคร 1,039 คนแล้วก็กลุ่ม14ค่ะพี่โอเป็นกลุ่มพวกเราเลยกลุ่มสตรีใช่ค่ะกลุ่มนี้เนี่ยมีผู้สมัครนะมากถึง
ค่ะ กลุ่มสตรี
1,589 คนค่ะ กลุ่มที่ 15 กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการหรือว่าทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์หรือว่ากลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆเนี่ยกลุ่มนี้ก็มากเหมือนกัน มีผู้สมัคร 5,211 คนค่ะ
อืม
กลุ่มที่ 16 ค่ะ กลุ่มศิลปะ วัฒนธรรมดนตรี การแสดงแล้วก็บันเทิงนักกีฬาเนี่ยนะกลุ่มนี้มีผู้สมัคร 1,819 คน แล้วก็กลุ่มที่ 17 ค่ะ กลุ่มประชาสังคม กลุ่มองค์กรสาธารณประโยชน์ กลุ่มนี้มีผู้สมัคร 2,168 คน และก็กลุ่มที่ 18 ค่ะ เป็นกลุ่มสื่อสารมวลชน ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรม กลุ่มนี้มีผู้สมัคร 867 คน กลุ่มที่ 19 ค่ะ กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ อันนี้เนี่ยสมัครมา 3,816 คนค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม20เอิญเนี่ยนะนอกเหนือจากที่เล่งมา ก็มีผู้สมัคร 2,656 คน ก็เลยเป็นจำนวนทางเพจเนี่ยที่สมัครเข้ามา48,117 คนค่ะ
จาก 20 กลุ่มอาชีพทั่วประเทศนั่นเองนะคะทีนี้มาแลกข้อมูลของ
ใช่ค่ะ
songkhla มังเฉพาะ songkhla อย่างเดียวเนี่ยมีผู้สมัครจาก 20 กลุ่มอาชีพเนี่ยรวมแล้วเนี่ย 1,712 คนนะคะ ถ้าแยกเป็นรายอำเภออย่างที่เห็นบนหน้าจออำเภอเมือง songkhla เนี่ย145 ราย
ค่ะ
อำเภอกระแสสินเนี่ย33 รายอำเภอคลองห้อยโค้งเนี่ย24 รายอำเภอควนเนียง55 รายอำเภอจะนะ240 รายอำเภอเทพา192 รายอำเภอนาทวี144 ราย แล้วก็อำเภอนาม้อม17
อำเภอนาม่อม
รายค่ะ
ใช่แล้วค่ะนอกเหนือจากนี้อำเภอบางกลำค่ะ35 รายอำเภอระโนดเนี่ย80 รายอำเภอรัตภูมิ56 รายอำเภอสทิงพระเนี่ย63 รายอำเภอสะเดาค่ะ113 รายอำเภอสบายอย178 รายอำเภอสิงหนคร74 รายส่วนอันดับที่หนึ่งพี่สมโอถ้าหากว่าเปรียบเทียบทางเพศนี่นะก็คืออำเภอหาดใหญ่
ก็คือ ค่ะ
โยโยเท263 รายยังได้ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลย
ถูกต้องค่ะทีนี้คุณสมบัติแล้วก็ลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครเนี่ยเขาจะตรวจให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้แล้วก็จะประกาศบัญชีรายชื่อของคนที่สมัครผ่านการตรวจสอบของทุกกลุ่มอาชีพในเขตอำเภอแล้วก็แยกเป็นรายกลุ่มโดยมีหมายเลขประจำตัวผู้สมัครซึ่งเรียงลำดับตามตัวอักษรของชื่อผู้สมัครแต่ละกลุ่มแล้วก็ชื่อตัวและชื่อสกุลของผู้สมัครอายุอาชีพแล้วก็วุฒิการศึกษาสูงสุดแล้วก็จะไปประกาศให้กับประชาชนรู้บริเวณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอสถานที่เลือกแล้วก็มีการจัดทำข้อมูลเผยแพร่ทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศด้วยทีนี้พอผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอได้ประกาศบัญชีรายชื่อแล้วเนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาจะเผยแพร่บัญชีรายชื่อของผู้สมัครสวที่ผ่านการตรวจสอบแล้วเนี่ยทางเว็บไซต์ของกกต.ก็คือ
ค่ะ
www.ect.go.th แล้วก็แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart Vote นั่นเองค่ะ
นี่ก็สามารถไปตรวจสอบไปได้
ตอนนี้เขาประกาศรายชื่ออยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็คือย้ำสักนิดนะเว็บไซต์ www.ect.go.th .th หรือว่าจะเป็นพวกแอปพลิเคชันก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เหมือนกัน Smart Vote
ใช่ตอนนี้เนี่ยหน้าเว็บของกกต.เขามีการประกาศแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอแล้วมีจำนวนเท่าไรมีผู้สมัครมีใครมั่งพร้อมกับข้อความที่บอกว่าให้พี่น้องประชาชนสามารถรวมไปตรวจสอบกันได้
ใช่ค่ะ